สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่เก้าเนาะน้ำใจกับคุณแม่ก็จะพาน้ำใจไปซื้อของที่เซเว่นนะ แต่ว่าเราก็ต้องรัดกุมเราเตรียมแอลกอฮอล์อะไรไปด้วยนะ เพราะว่าคือเรียนonline ตั้งแต่เช้าแล้วเนาะน้องก็ทำตามกติกาที่แม่กำหนดคือว่า ถ้าน้องทำการบ้านส่งให้เสร็จอะน้องก็จะได้ไป ซื้อของถ้าที่น้องอยากได้นะ ตอนนี้เราก็พาน้องไปซื้อแล้วนะคะ แล้วมาดูกันว่าน้องจะขับไปได้ถึงไหน นี่คือแดดมันร้อนเนาะ แต่ว่า
ระวังมองหรือปิวนะ
ก็อย่าไปเร็ว
แม่ก่อนจะไปบ้านเราตั้งนาน
เห็นไหมตรงสี่แยกที่พ่อบอกสามแยกเห็นไหมพ่อย้ำเลยนะ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะทุกคน วันนี้เคลียร์การบ้านกี่วิชาแล้วน้ำใจ
หนึ่งวิชาค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
หนึ่งวิชาเหรอ
เหลือเกิน
ภาษาอังกฤษก็เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะอีกสองวิชาสิ
ภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์ ซึ่งมันก็ทำให้เราโล่งขึ้นนะ เพราะว่าคุณครูกรวรรณที่เป็นคุณครูที่ปรึกษาคุณครูประจำชั้นของน้องอ่ะ แล้วก็ท่านก็สั่งส่งเป็นที่ต้องลอกเป็นโจทย์อ่ะ เพราะว่าที่บ้านเราไม่ได้ใช้เครื่องปริ้นนะคะ เพราะว่าคุณครูก็จะให้ลอกลงสมุดใช่ไหม ทีเนี้ยโชคดีที่ว่าน้องอะตื่นเช้าให้เราก็เออ ให้โจทย์ลงโจทย์อะไรไว้ มันก็จะง่ายในการทำงาน
หนูตื่นหกโมงแม่ตื่นเจ็ดโมง
แม่ตื่นเจ็ดโมง เพราะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่แค่เรียนนะคะ ที่บ้านก็จะต้องให้น้องซ้อมดนตรี ซ้อมเปียโน แล้วก็ซ้อมร้องเพลง ดังนั้นเราก็ต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จ ไม่อย่างนั้นทุกอย่างมันจะเลทไปหมดเลย ใช่ไหมน้ำใจ เหนื่อยไหมน้ำใจ
ค่ะ
โอเค ขับระมัดระวังนะเดี๋ยวคุณแม่ขอปิดคลิปไปด้วยดอกไม้สวยๆก่อนนะ เพราะว่าเราจะพากันออกไปซื้อน้ำมันพืชอะน้ำมันพืชที่บ้านหมดพอดีจะกินไก่ทอดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะออกไปเออถึงหน้าบ้านอ่ะแล้วเราก็จะไปกินกัน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพอ
จะไปซื้ออะไรบ้างอะ
ขนมน้ำมันพืชนี่โรงเรียนโรงเรียนเราห้ามไปโดนตรงสีน้ำตาลเด็ดขาดมันจะกึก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 
ก็คือนั่นคือมันจะแบบไม่ไม่เรียบนะถนนแต่คลิปมันจะ อันนี้เราคุณแม่ จะให้ชมว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงไหมมันตั้งเขามาแล้วนะ คือคลึ้มมาแล้วอะ
โอ้อยากไม่อยากให้ฝนต แถมไม่อยากให้แดดออกด้วย <laughs>
เราจะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านกันบ่อยนะทุกคน เพราะว่าเราต้องกำหนดอะว่า น้ำใจจะออกได้ช่วงไหน อย่างตอนนี้เราคิดว่าคนจะไม่ค่อยเยอะ เราก็จะให้น้องออกมา
โอ้ยแดดร้อนแดดร้อนขนาดนี้เลย
นั่นอะบอกให้ใส่เสื้อแขนยาว
นี่นะ แต่มันก็เย็นนะเวลาขับมอเตอร์ไซค์
สวยไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่ขอปิดคลิปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย เวลาขับจักรยานไฟฟ้ามันจะนั้นนะ
ใช่ จักรยานไฟฟ้ามันก็ต้องระมัดระวังเพราะรถเรายังไม่ได้ซื้อกระจกเสริมเพิ่ม เพราะเราก็ใช้ขับไกลๆเนาะ บ๊ายบาย ฝากติดตาม
บาย
กดไลค์ กดแชร์ช่อง Namjai Rabbit ให้น้ำใจด้วยนะคะทุกคน
กดไลค์กดแชร์
นะ หมู่บ้านเรามันจะตรงข้ามกับบิ๊กซีเลยนะทุกคน